มุมแดงนั้นซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกกันทระอยู่อำเภอกันทรวิชัยมหาสารคามครับ คุณพ่อก็เป็นนักมวยเก่าอดีตดาวดังเหมือนกันครับชนะศึกลูกกันทระ คนนี้เป็นคุณลูกครับเติมยอดเข้าไปเป็นยอดชนะศึกอยู่ม สี่ครับโรงเรียนกันทรวิทยากดโรงเรียนกันทรวิชัยครับ ชนะน็อกนฤราชมาเหมือนที่น้องแชมป์รายงานไปแล้วครับ ส่วนเอลียานี่คุณป๋องบอกโอ้ฟอร์มโหดครับ ก็ยังไม่เคยชกครบห้ายกเลยครับสามสี่ไฟหลังนี่ฮะ
นอกยกสองยกสามมาตลอดครับ กำปั้นหนัก ยังไม่เคยชกกันนะครับคู่นี้ครับ ยอดชนะศึกวันนี้นี่คุณพ่อไม่ได้ไปเชียร์ครับคุณพ่อนี่ไปเป็น ครูสอนมวยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับ รูปร่างโครงสร้างสูงยาวดีมากครับเด็กคนนี้ครับ
เอาละครับหมัดครับของทางด้านเอลียาครับทักทายไปก่อนครับเตะขวาสูงครับเอลียา
มีสองแบบแล้วครับมวยคู่นี้ครับนี่ฮะโอ้เอาละครับหมัดเดียวก็ได้นับเลยครับมาไม่ครบห้ายกจริงหรือเปล่าสามสี่ไฟหลังนี่ครับมีของดีอยู่ตรงนี้เองอ่ะ รอดไว้ก่อนครับยอดชนะศึกหมวกกันน็อกต้องให้สูงสูงเอาไว้ครับอย่าโลนี่ฮะ
โอ้โหคนละนับครับพี่ป๋องครับ
โอ้สุดๆไปเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยกเดียวนี่ หลายตลบแล้วครับอ่าไปกันต่อครับไปกันต่อคนละนับครับ
อ่าหนามยอกก็หนามบุกน้องแชมป์
เอาครับดูครับวินาทีทองจะตกเป็นของใครครับคนละนับครับเอลียาได้นับก่อนสุดท้ายมาพลาดโดนนับเหมือนกัน
เดินเข้าหานะครับหมัดหนึ่งสองครับ
ใครจะได้นับอันที่สองครับใครจะได้นับครั้งที่สอง โอ้นี่ยกแรกก็ตื่นเต้นเร้าใจแล้วครับนี่คือคู่เปิดหัวของเราครับ พี พี ที วี เกียรติเพชร เอส เค เอส ซุปเปอร์ไฟครับต่อยขวาครับเอลียา ว้าวันนี้ตอนนี้เจ้าเจ้ากันอยู่ครับ
แข้งขวาสูงครับเอลียา หมัดขวาไม่ถึงครับหมัดซ้ายโดนถักๆสับศอกขวาครับยอดชนะศึกหมัดซ้ายก็โดนไม่ดีครับ
ไปครับขยับเตะตัดล่างไปครับเดินแข้งซ้ายสวนขึ้นมาครับถีบไปก่อนครับยอดชนะศึก ออกมาตั้งอยู่ในเกมรับครับยังไม่รีบไม่เร่งครับ
นับก่อนหรือนับหลังครับจะได้เฮต่อยไปหนึ่งสองครับเอลิยาโอ้โหแบบฉบับมวยไทยเลยครับลูกครึ่งอเมริกาอินโดนีเซียก็จริงแต่ดูครับซ้อมหมู่ เอฟ เอ กรุ๊ปครับเป็นค่ายมาตรฐานครับเทรนมาดีฮะแพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าคนละนับไปแล้วครับ
ทักษะในการออกหมัดดีมากครับแต่ระบบป้องกันก็มีหลวมให้เห็นนะครับ มีดักศอกขวาศอกซ้ายของยอดชนะศึกนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับเอลียา ตีเข่าขวาครับขวาไปอีกทีหนึ่งอ่าอยู่ เอฟ เอ กรุ๊ปตีเข่าไม่เป็นไม่ได้ครับ <laughs> พักสักครู่เดียว ภาพช้ากันหน่อยฮะ สองนับนะครับในยกเดียวครับ ฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงครับโอ้โหลุกขึ้นมานี่มีเมาให้เห็นเลยนะครับทางด้านของยอดชนะศึกแต่ว่าโอ้จังหวะเข้าหลวมครับของเอลียาครับปักศอกซ้ายเข้าไปก็เต็มกระโดงคางครับก้นจำเบ้าไปเหมือนกันคนละนับครับคุณผู้ชมขอบพระคุณนะครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่าย ท่อ พี วี ซี และผลิตภัณฑ์ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพเยี่ยมรายใหญ่ที่สุดในประเทศโตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับศูนย์การขาย ยี่สิบเอ็ด แห่งศูนย์บริการ สิบเก้า แห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีครับสอบถามไปที่ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้า
เอาละครับมาติดตามกันครับคนละหนึ่งนับครับเท่ากับทุกอย่างเริ่มใหม่หมดครับ คนละนับหายกันครับเดินต่อครับทางด้านเอลียายกที่สองยังเป็นฝ่ายเดินเปิดเกมเหมือนเดิมครับเตะตัดล่างครับขยับทีบออกไปก่อนครับยอดชนะศึก
มวยซ้ายกับมวยขวาครับ ซ้ายของยอดชนะศึกขวาของเอลียา ว้านี่แหละมวยไทยครับ มีศาสตร์มีศิลป์มีเหลี่ยมมีทรงครับ เอามาหลุดเข้ามารวมเนี่ยมวยต่างชาติเขายังต้องเรียนรู้ในเรื่องของตรงนี้หน่อยครับ แต่เรื่องอาวุธเรื่องศาสตร์นี้ไม่ต้องเป็นห่วงรับประกันคุณภาพแต่จะต่อยและต้นทีมสกัดเอาไว้
เตะซ้ายมาครับพยายามจะปักศอกคืนนะครับไม่ถึงครับ เตะตัดล่างครับ แข้งซ้ายสูงครับเอลียาซ้ายไปทีหนึ่งไม่โดน สร้างจังหวะกันใหม่ครับ ถีบซ้ายครับเอาละครับเอลียายังครับยังไม่เร่งรีบไม่รีบร้อนสักเกินไปนะครับหมัดหนึ่งสองคล้องได้ตีเข่าขวาครับสายโต้มาจากยอดชนะศึก
เอาครับแยกครับแยกออกมาก่อนครับ ทุกอย่างยังเป็นไปได้หมดครับขยับถีบซ้ายมาครับยอดชนะศึก เอลียา ต้องบอกว่าไม่ได้เดินเร็วเหมือนช่วงต้นยกครับเตะซ้ายหลุดเจอแข้งซ้ายของยอดชนะศึกคืนไป
เลือกเล่นแล้วครับยอดชนะศึกจังหวะสอง ใช้สมองมวยครับมวยเข่าสูงยาวเอาครับขึ้นบนไม่ได้ครับ ไอปีกกับเหนือจับแล้วเหวี่ยงล้ม ทำลายจังหวะไปก่อนครับยอดชนะศึก
เดินต่อนะครับเอลียาถีบหลุดครับยอดชนะศึก จะเตะแบบสะบัดก็ไม่ถึงครับ โครงสร้างดีทั้งคู่นะครับ แม่ศอกขวาครับหมัดขวาไม่โดนถีบเอาไว้ครับตัดลำตัวครับเอลียาเข่าซ้ายแทงซ้ายราคาครับยอดชนะศึกเอาเอลียาตีเข่าขวาครับเข่าซ้ายแทงซ้ายยัดมากศอกด้วยเอาแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายเอาแม่ไปรับเข่าเยอะ
โอ้นี่ครับมีศอกเสริมครับอย่านิ่งครับจังหวะแรกศอกกันครับมีเหมือนกันครับยอดชนะศึกศอกซ้ายมาครับเตะซ้ายหลุดไปครับเอลียา
หัวใจสอบผ่านครับหัวใจใหญ่กว่าตับครับเอลียา มาดูครับ โอ้เป็นมวยเปิดเกมตลอดแต่เหลี่ยมมวยทรงมวยนี่ยอดชนะศึกยังจับได้ดีครับแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับได้จังหวะทรงจังหวะเหลี่ยมจี้เข้าไปใหม่ครับซ้ายกับขวาเอลียาวัดซ้ายครับแตะนวมแตะนวมจังหวะจะต่อยครับโดนทำลายจังหวะไว้ก่อน
ก็ ไอเหลี่ยมทรงเนี่ยถือว่าเป็นแต้มต่อนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะตามไปก็คืออาวุธครับพยายามดักศอกซ้ายครับเอาเตะขาเกี่ยวเกี่ยวแล้วหมัดซ้ายมามันโดนหมัดขวาหมัดหมัดวีโดนซ้ายครับ
โอ้แต่จังหวะเหวี่ยงเดินบุกเพลินๆของเอลิยานี่อาจจะโดนได้เหมือนกันครับเตะซ้ายครับ ขยับซ้ายครับเดินต่อตัดลำตัวครับยอดชนะศึกยังไงดีครับรวบเอาไว้ก่อนครับ รวบครับรวบไว้ก่อน
โอ้ชกทรงนี้ได้ใจถูกใจโดนใจพี่น้องทางบ้านนะครับแพ้ชนะไม่รู้เอลียาครับอเมริกากับอินโดนีเซียครับ ผมมาต่อครับคู่แรกนี่ภาพช้าครับ เกมบุกครับถอยหลังไม่ได้แต่ว่านี่จังหวะเหลี่ยมพลิกครับ ยอดชนะศึก แล้วก็เป็นเกมรับของยอดชนะศึกแต่ว่าเกมบุกเกมลงทุนครับชมต่อครับ คู่แรกคู่เปิดหัวครับ
เอาละครับมาลุยกันต่อครับยกที่สามครับ ขยับเดินเตะซ้ายครับ โอ้เห็นว่ายอดชนะศึกนี่มีหมอมาชุดใหญ่ครับพี่ป๋องครับ
โอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนั้นครับหนึ่งแสนบาทเลยนะครับให้กับยอดชนะศึกเอาละครับเบียงล้มลงไปครับเฮกันลั่นครับ อาทีบซ้ายครับยอดชนะศึกมีกำลังวังชาขึ้นมาหรือเปล่าครับโอ้โหเข่าซ้าย
ไอ้ที่ว่าหมดแรงเจออัดฉีดแสนหนึ่งต้องมีแรงกลับมาแล้วครับไปกันต่อครับ ขยับต่อยไม่โดนเตะเจาะยางหวดขึ้นมาเหมือนกันครับยอดชนะศึกซ้ายครับใจตรงกันซ้ายไปก่อนครับเอลียาต่อยหมัดจังหวะรวบล็อกคอไว้ครับล็อกล็อกแล้วยังไงก็หมุนครับยัดเข่ามาตีเข่าขึ้นไปครับบิดหักเหลี่ยมล้มลงไปอีกแล้วครับโอ้กรรมการล้มด้วยครับดอกนี้
อ่านี่หัวใจกองเชียร์ทั้งสองมุมแล้วครับ ใกล้เคียงกันมากหลายอย่างครับปะทะซ้ายเจอขวาซ้ายไปครับสองดอกสามดอกครับโอ้ยอดชนะศึก มาจังหวะวางแข้งครับแกเน้นแกบรรจงเตะแต่ว่าดูครับยุบไม่ได้ครับเอลียายุบช็อตไม่ได้ครับเริ่มเดินช้าลงครับโอ้โหเสียหลักเองครับ
โอ้โดนเตะล่างครับแหมตัวเองไปเตะสูงนะครับแล้วหลักไม่ดีเอาเตะซ้ายมาครับ ขวาโต้หลุดครับแล้วก็โดนแข้งซ้ายของยอดชนะศึก เอาละครับมีดึงแล้วก็โต้ครับเตะซ้ายดักไปก่อนเตะซ้ายมาทีนึงเอาเอลียาแม่เอลียาหาตัวยอดชนะศึกไม่เจอซะแล้วต่อยไม่ต่อยต่อยแม่ต่อยขวาต่อยซ้ายครับ
เอาครับแม่ไปยืนห่างหลับแข้งซ้ายครับแล้วก็มีเข่าซ้ายครับยอดชนะศึกครับเอาครับ ชักจะยุ่งเลยครับสถานการณ์เอลียาไม่เดินเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว
มาแล้วครับนวมแต่นวมจังหวะแต่สถานการณ์นี้ดูครับยังไว้วางใจไม่ได้ครับเข้าไปควบใน จับสวยครับ น้ำมันในถังเริ่มกระชอกทั้งคู่แล้วครับ
แยกออกมาครับยุทธการแสงสีครับ ออกไม่ออกครับออกไม่ออก แหมก็คนละน้ำนะครับคุณผู้ชมในยกแรกเชื่อว่าแรงมันก็คงจะหายไปพอสมควรนะครับโดนแข้งซ้ายอีกแล้วนะครับเอลียาเอลียาขวาคืนบังได้นะครับยอดชนะศึกเอาซ้ายไม่ถึงหมัดหนึ่งสองแล้วเตะซ้ายครับ อ่ายืนงงงงเหมือนกันนะครับเอลียาครับประสบการณ์เอาโดนถีบซ้าย
เอาครับเหมือนยุบเหมือนช็อตไปเลยครับรับแข้งซ้ายแล้วแก้ไม่ได้ครับเจอแข้งซ้ายของยอดชนะศึกถีบซ้ายต่อยไม่โดนครับเอลียารวบรวบดันดันแล้วก็ทิ้งลงไป
โอ้ ยังกระสนต้องลมละโอเดนลงไปแบบสโลทั้งคู่นะครับมาเอาละครับวัดกันแล้วครับแบบนี้ฮะ วัดกันเลยท่าทรหดแล้วก็หัวใจอ่ะเอลียาเข้าไปใหม่ครับเตะวืดกับโดนสวนมาหนึ่งทีซ้ายของยอดชนะศึก
อ่าถีบเอาไว้ครับยอดชนะศึกครับ และมวยทรงนี้โอ้ยอย่าเอาอะไรไปมั่นใจให้มากนะครับปินครับค่ายมวยสอราชภูมิค่ายมวยสอรุ่งศักดิ์ค่ายมวยสอวิเศษกิจและพ่อพิมพ์อ่อนครับรวมไปถึงบริษัทพนมนาคราชจำกัดบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย
โอ้นี่ครับดูจังหวะภาพช้าครับเตะหลุดไปครับยกที่ผ่านมาพอไปยืนคุยรับแข้งซ้ายของยอดชนะศึกครับดูครับยกนี้ออกมาแบบไหนครับเตะซ้ายเอลียาซ้ายครับซ้ายอีกทีหนึ่งเจาะยาง ซ้ายครับเอาครับ พยายามกระชับพื้นที่
เร่งแล้วครับเอลียา มวยขวาครับ ทางทีมงานสตาฟเทรนเนอร์บอกเดินให้เร็วคิดให้ไวทำให้ไว ว่าจังหวะสองครับ ใช้สมองมวยครับยอดชนะศึก มวยซ้ายครับ รอบวกรอสวนเกมอย่างนี้ครับ ดูให้หลอกให้เอลียาเดินเข้ามาครับ มาผิดเหลี่ยมผิดทรงก็โดนสวนทันที
อ่าพยายามต่อยหมัดแล้วครับเอลียา แต่ต้องต่อยให้โดนนะครับ นั่นคือโจทย์ที่เอลียาต้องแก้ให้ตกด้วยแต่ยอดชนะศึกก็ยังก็ยังเตะได้เรื่อยๆนะครับเอาละครับ ต้องไม่ไม่ห่างครับเอลียาต้องกระชับพื้นที่เข้าไปครับอ่ายืนอยู่ห่างแล้วจะไปต่อยหมัดโดนได้ยังไงครับต้องขยับเข้าไปครับสืบเท้าให้ลึกครับหมัดขวาครับ อ่าเข้าไปครับเตะตัดล่างแหมแต่ยอดชนะศึกก็ยังขู่ด้วยนะครับเนี่ยครับดักทีบดักเตะ
โอ้แล้วดูครับวนออกครับเอาครับเอลียาหันล่างเตะหลุดอีกพอหลุดแล้วแข้งซ้ายมาครับยอดชนะศึกถีบซ้ายไว้ก่อนครับรักษาระยะห่างเตะซ้ายโดนไปไปแข้งซ้ายนี่ก็ไม่โดนอีกครับ
อ๋อหัวใจครับดัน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 ว่า อดและขวางเอาไว้ครับ ส่งมวยยืนมวยยังนิ่งยังแน่นครับยอดชนะศึกแต่ว่าดูครับสถานการณ์ว่ามันคงเข่งคงเข่งเยอะแต่กองเชียร์ของเอลียาก็บอกให้ไวให้ไวดูครับต่อยต่อยแล้วก็เตะครับ
คือด้วยทรงของยอดชนะศึกนี้ทำให้กองเชียร์ของเอลียาก็มีความหวังนะครับ เพียงแต่ว่า หรือว่าเอลียาก็หมดเหมือนกัน <laughs> ขยับเข้าไปครับ ขยับเข้าไปครับเนี่ยครับต้องบีบนะครับแม่ต้องบีบเกมครับมา อ่าแยกออกมาครับ
เอาครับอย่าเพิ่งท้อครับไปกันต่อครับ คู่แรกนี่ก็เดือดแล้วครับคนละนับยกแรกเดินต่อ เจอดักถีบเอาไว้ครับโอ้ยังเข้าไม่ติดครับเอลียานี่ครับจะเตะโดนถีบไปอีกครับ หมดได้ครับเอลียาเสียบเข่าขึ้นมาของยอดชนะศึกแล้วผลักออก
อ๋อเอาละครับ จังหวะต่อยได้หมัดหนึ่งแต่ว่าลูกโต้ด้วยเข่านี่ซ้ายคำซ้ายขาดแล้วก็ถอยจังหวะสองเอลียามีย้ำจ่อยางครับ จ่อยางแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่มาทำท่าจะหน้าละห้อยเหมือนกันครับทางด้านยอดชนะศึก
อืมยังไงครับ โดนไปยืนพอโดนเจาะยางมากๆก็มีอาการครับแต่กลับมาถีบได้อีกแล้วครับเตะซ้ายหลุดอีกครับเอลิยา
อ่ะลูกลูกบุกลูกขยันนะฮะลูกชนนี่เนี่ยครับต้องขยันความถี่ของอาวุธต้องมาหน่อยแต่มาช้านี่ยอดชนะศึกเห็นหมดครับ
ขยับเข้าไปครับ อ่าถีบเอาไว้ครับยอดชนะศึกเนี่ยครับถ้าเกิดช้านี่ยอดชนะศึกบอกว่ามาอย่างนี้สักสิบคนครับ อบัดซ้ายครับหมดยกพักสักครู่เดียว เอส เค เอส Super Fight ครับ ทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ทุกบ่ายวันเสาร์ครับบ่ายสองโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งเป็นสองชั่วโมงแห่งความมันครับสองโปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงด้วยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรและโปรโมเตอร์อู๊ดอุดร
เอาละครับโอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้นี่หลากหลายอารมณ์มากๆครับไปดูจังหวะภาพช้ากันหน่อยครับยกที่ผ่านมาดักเตะซ้ายครับของยอดชนะศึกครับ ขยับเดินครับเอลิยาพยายามที่จะลุกไล่เปิดเกมครับเหมือนเดิมครับแต่เหมือนว่าไปยืนและคิดนานไปหน่อยครับรับแข้งซ้ายไปหลายแข้งเลยครับ
ยกสุดท้ายครับ ดูเกมของเอลียาครับลูกฮึดลูกเร่งนี่ทำได้ขนาดไหนครับ เกมอย่างนี้ครับพี่น้องก็ดูชมพร้อมกันครับตามภาพตามสายตาครับไม่มีตัวเลือกครับเอลียา ปกติก็ทรงนี้แหละครับเขามีทรงเดียวครับ ดูฮะอาวุธลูกหนักลูกแรงยังมีนะอุ้ยอ้าวแล้วครับมีต่อยหมัดฟันศอกยังไม่ถึงยังไม่โดน
เดินต่อนะครับ ความแม่นหมัดผีจับยัดในยกแรกนี่ครับ ยังไม่กลับมาเลยนะครับพอได้นับจากนั้นนี่ต่อยยังไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ครับแต่เอาเอาเอาเนี่ยครับเนี่ยทำให้กองเชียร์ของเอลียาก็มีความหวังครับไอ้ลูกโคลงเคลงของยอดชนะศึกนี่แหละไป อ่ะสับศอกขวาครับเอลียาตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับแทงซ้ายสับศอกขวาครับเสียบซ้ายไปครับยอดชนะศึกโอ้โห
นะ อ่ะ
เอาครับแหมมียังมีเสียวอยู่ครับ กองเชียร์ของทั้งคู่ครับขยับเดินต่อครับเอลิยา ถีบซ้ายไว้ครับยอดชนะศึกเตะซ้ายสับศอกไม่โดนครับเอลิยา
แม่นๆหน่อยฮะ แม่นๆนะครับหมัดขวานี่ฮะน้ำหนักใช้ได้เลยครับหมัดขวาของเอลียาแต่ว่าดูครับ ต่อยทองต่อยซ้ายฮุกขึ้นบนต่อยทองเอาแล้วเป้าใหญ่เป้าใหญ่โอ้ทำท่าสะดุ้งเหมือนกันแล้วครับยอดชนะศึก
โอ้ได้เชียร์ครับ อ่าเอาละครับนี่เป็นยกห้าครับ เตะซ้ายดักเอาไว้ครับ เอลียา ถ้าเกิดถึงตัวอย่างนี้ตั้งแต่ยกสี่นี้น่าคิด แต่ก็ยังไม่สายครับ ขยับเข้าไป ขยับเข้าไปออกไม่ออก อ่าใส่ใส่สุดพลังนะครับต่อยขวาลำตัว โดนมาโดนเสียบซ้ายดอกนี้
อืมเอาครับ วนออกมาครับ ขยับเดินต่อครับ เอลิยาต่อยลำตัวเจอแข้งซ้ายของยอดชนะศึกไว้ครับ วงในตี พยายามตีแต่เจอลูกตั้งกำแพงของทางด้านยอดชนะศึกครับ
ครับมันยังกัดกาดขาดขาดเกินเกินแล้วครับเนื่องจากว่าน้ำมันในถังนี่ครับ จังหวะเข้าต่อยได้ทีเดียวฮะนี่ฮะรวบกินเหลี่ยมกินทรงแล้วครับหมดเหมือนกันครับยอดชนะศึกแต่ว่าการยืนมวยการประคองเกมครับตอนนี้ยังไม่พลาดครับเอาละครับเอลิยาเฮือกสุดท้ายครับ
คุณพ่อนี่สั่งลุยครับสั่งเอลิยาลุยครับคุณพ่อครับ พอมากอดมา ป้องกันครับพยายามจะสับศอกครับระยะเงื้อก็มันสั้นไปด้วยครับ ฟันไม่เจ็บแยกออกมาครับหมดยกครับ
อืมเอาครับเดี๋ยวรอการ ชูมือยืนยันอย่างเป็นทางการครับ นี่ครับมุมยอดชนะศึกครับ ส่วนนี่เอลิยาครับรวบรวมมาคะแนนครับ มาถึงใบสุดท้ายครับ ไม่มีปัญหาครับหันไปที่นักชกมุมแดงครับยอดชนะศึกก๊วยบางคอแหลมครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ เดี๋ยวเรามีไฮไลท์สวยๆให้ได้ดูกันครับ ดูครับจังหวะไฮไลท์ครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่โดนนับก่อนครับตั้งแต่ยกแรกครับ แล้วนี่ครับ ได้นับคืนครับในยกแรกเลยครับ หลังจากนั้นนี่ก็มีจังหวะเตะซ้ายยาวๆครับของทางด้านยอดชนะศึกครับ โอ้ต้องบอกว่าสิ่งที่มันน่าเหลือเชื่อคือหนึ่งแสนทำงานครับพี่แก่ครับวันนี้อัดฉีดครับ
อ๋อ ดูครับ ยังไปได้ไกลแล้วครับ ยังไปได้อีกไกลครับสำหรับเอลียาคนนี้ครับได้ประสบการณ์แล้วครับพักก่อนสักหน่อยไปบนเวทีต่อครับ